สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเลสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่ชุมพวงนะครับโคราชพอดีว่ามีน้อง เขาอยู่101ผมบอกผมจะมาโคราชพอดีเลยวันนี้วันที่2มาเที่ยวน้องบอกพี่เดี๋ยวผมมาหาที่บ้านเลยนี่ มาให้ผมแก้ไฟให้คันนี้ตอนแรกคันนี้เป็น Vios Gen 3นะครับตอนแรกเป็นโคมธรรมดาอันนี้ใส่เป็น โคมตัวท็อปมานะ ยัดลูกแก้วมาครับแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือมันยกสูงไม่ได้ ทรงเหมือนเปลี่ยนลูกแก้วหรืออะไรไม่รู้นะแต่ต้องลองดูอีกทีนึงนะครับปัญหาคือตอนนี้ยกสูงไม่ได้เดี๋ยวผมจะทำให้มันยกสูงได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำแป๊บหนึ่ง เปิดไฟให้หน่อยครับ คือตอนนี้ปัญหาคืออย่างนี้นะไฟติดละใส่ LED เอาปิดไฟแป๊บหนึ่ง ปัญหาคืออย่างนี้ครับไอ้โคมตัวเนี้ย เขาไปเปลี่ยนลูกแก้วมาครับเขาไปซื้อมือสองมานะแล้วโดนมาพูดตรงๆเลยเนี่ยโดน ไอ้คนขายก็แบบไม่อยากจะพูดเนี่ย ยัดลูกแก้วมาก็ไม่ตรงเห็นไหม เนี่ยครับ แล้วลูกแก้วมันเบี้ยวมาอย่างเงี้ย แล้วไม่มีคัตออฟด้วย ไม่มีคัตออฟมันก็ยกสูงไม่ได้เห็นไหมทำอะไรมาก็ไม่รู้ เนี่ย เห็นไหม ไอ้ไฟ daylight นี่ก็เสียแต่บอกลูกค้าว่าตอนซื้อว่าใช้ได้หมดผมลองหมดแล้วเช็คแม่งก็เสีย นี่น้องเขาขับมาจาก101เนี่ยมาหาผมที่โคราชนั่นเนี่ยก็130โลนะ วิ่งมาหากันช่วยกันดูนะเราได้มิตรภาพใหม่ละ ได้น้องเขาแวะเข้ามาดูโอเคครับ เดินทางปลอดภัยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ด้วย <laughs> ทยอยทำไป ครับครับ ครับผม